กระถางค่อนข้างใหญ่ผมจะลองเจาะดูสักประมาณสองรูจะลองมาใส่กระถางใบ ที่เจาะเมื่อสักครู่ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเราจะมาทำใส่บอนไซก็ได้นะครับก็ดูน่ารักนะครับหรือทำขายก็ยังได้นะครับเป็นการ สร้างรายได้พิเศษให้เราได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station เราจะมาแก้ไขปัญหาเรื่อง ไม่มีกระถางที่ใส่บอนไซ สวยๆหรือน่ารักน่ารักนะครับวันนี้ ลองติดตามมานะครับว่าผมจะหาวิธีแก้ไขปัญหา หากระถางบอนไซเล็กๆสวยๆได้อย่างไรครับ ผมมีต้นมะขามเกาะหินเล็กๆต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ เป็น ไม้ที่สร้างน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่มากขนาดเท่าฝ่ามือเนี่ยนะครับนี้ปัญหาคือตอนนี้ผมใส่กระถางพลาสติกอยู่ผมต้องการหากระถางที่ใส่กระถางจริงแล้วดูดีนะครับ การแก้ไขปัญหาเนี่ยง่ายมากครับปัจจุบันนี้มีร้านขายของมือสองของญี่ปุ่นนะครับที่ขายพวก ถ้วยชามนะครับถ้วยน้ำชา นะฮะหรือแจกันต่างๆ แก้ว แก้วเหล้า นะครับแก้วเหล้าสาเกอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นมือสองของญี่ปุ่นตามร้านขายของมือสองญี่ปุ่นมีมากนะครับแล้วเรานำมาเจาะรูนะฮะเจาะรูกระถาง เพื่อ ให้ระบายน้ำและทำการปลูกต้นไม้ได้นะครับการเลือกกระถางเนี่ย รูปทรงแล้วแต่นะครับรูปทรงมันก็ค่อนข้างที่จะออกกลมมาเยอะส่วนมากจะกลมนะครับแล้วก็ ลวดลายต่างๆเนี่ยมันจะออกแนวญี่ปุ่นเลยนะฮะรูปทรงเขาจะออกแนวญี่ปุ่นเลยนะครับเราสามารถนำมาเจาะ ได้นะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้ซึ่ง ทำใช้เองก็ได้ทำขายก็ได้นะครับมันจะดูดีนะครับ ใส่ต้นไม้แล้วก็ดูดีดูออกญี่ปุ่นดูมีราคาแล้วมันเป็นกระถาง เหมือนเป็นกระถางเคลือบเซรามิกนะครับส่วนขนาดหรือรูปทรงต่างๆเนี่ยต้องไปดูเอานะครับตาม ร้านขายของญี่ปุ่นนะฮะอันนี้เป็นชุดหนึ่งที่ผมเคยได้มานะฮะบางใบยังไม่ได้เจาะนะครับบางใบผมก็ นำมาเตรียมไว้ที่จะเจาะนะฮะอันนี้ผมเห็นทรงแปลกดีนะครับก็ซื้อมานะครับ ส่วนจะใส่ทรงอะไรเดี๋ยวติดตามไปนะครับอันนี้มาตรงต้นมะขามนะครับ ผมได้ใบนี้มานานแล้วนะฮะแล้วเมื่อกี้ผมลองทาบดูมันก็ใกล้เคียงกันนะครับนี่ผมซื้อแล้วก็ ยังไม่ได้เจาะนะฮะทิ้งๆเอาไว้นะฮะ รูปทรงก็ดูเนื้อดีด้วยนะฮะรูปทรงก็จะดูญี่ปุ่นเป็นงานเคลือบ สวยงามนะครับด้านในเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะก็ดูน่ารักดีบางอันจะเป็นภาพวิวภาพ ต้นไม้เป็นภาพทิวทัศน์ของญี่ปุ่นถ้าเรามาทำ ตั้งโชว์มันก็เข้ากับรูปแบบของบอนไซได้นะครับอันนี้ขั้นตอนการเจาะเนี่ยง่ายมากนะครับ อันนี้เป็นดอกเจาะกระจกนะครับตามร้าน ขายวัสดุก่อสร้างร้านฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยจะมีนะครับ เราเรียกว่าดอกเจาะกระจกนะครับขนาดก็แล้วแต่ว่ากี่มิลนะครับในตัวอย่างนี้จะขนาดสิบสองมิล นะครับในตัวอย่างนี้คือดอกสิบสองมิลที่ผมจะใช้เจาะนะครับ แล้วก็ ใช้กับสว่านทั่วไปนะฮะ ขั้นตอนก็ง่ายได้นะฮะใส่ไปในดอกสว่านของเรานี่แหละครับ แล้วก็ใช้เจาะได้เลยนะครับทีนี้การเจาะเนี่ยมันจะมีความร้อนนะครับและถ้าเราเจาะไปนานๆเนี่ยความร้อนมากๆมันอาจทำให้กระถางร้าวหรือแตกแล้วก็อาจจะใส่น้ำไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการเจาะได้เลย ครับ ก็เจาะเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการให้ระบายน้ำดีก็จะเจาะเพิ่มได้อีกนะฮะ ขั้นตอนการเจาะก็ไม่ยากนะครับเราต้องค่อยๆเจาะนะครับแล้วก็ จะได้กระถางไว้ใส่บอนไซเล็กๆหนึ่งต้นแล้วนะฮะ นี้ผมก็จะได้ ไว้ใส่ต้น มะขามเล็กๆหนึ่งต้นนะครับ หลังจากตัดแต่งตุ้มตัดแต่งรากแล้วนะฮะก็ลองทาบกับ กระถางดู ที่เจาะเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ปรากฏว่าใส่ได้ น่ารักสวยงามดีนะครับเราก็ทำขั้นตอนเหมือน ปลูก ของเราทั่วไปนะครับปลูกบอนไซเราทั่วไปก็คือใส่ ตะข่ายรองนะฮะแล้วก็ ใช้ดินปลูกได้เลยนะครับ ผมใช้ ดินใบก้ามปูนะครับที่ เป็นสูตรที่ผมใช้เองก็คือสูตรสองนั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับปลูก มะขามนะฮะ เขาจะเป็นใบก้ามปูที่ผสมหินภูเขาไฟมานะฮะแล้วก็ เหมาะสำหรับปลูกมะขามปลูกตะโกนะฮะหรือไม้ ที่ ค่อนข้างที่จะเปลือกหนาอยู่ในป่าหรือ ไม้ที่เกิดในป่าอะไรพวกนี้นะครับต้องการความโปร่งมากกว่า พวกโมกนะฮะก็จะใช้เป็นสูตรสองพวกนี้จะ ผสมหินภูเขาไฟมาบ้างนะครับ เพื่อเหมาะกับการใช้จะทำให้รากเดินได้ดีนะครับ แล้วก็ ระบายน้ำได้ดีอีกด้วย หลังจากปลูกเสร็จนะครับ เราก็ เหมือนทุกครั้งนะครับการที่ต้นไม้เนี่ยถูกตัดรากออกไป นะฮะ ก็จะทำให้ เขา ระบบรากของเขาอ่อนแอไปนิดนึงนะครับเราก็ต้อง ไว้ในพื้นที่ลำไรก่อนแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วใช้ บี หนึ่ง หลายๆท่านถามนะครับว่า บี หนึ่ง คืออะไรนะครับ บี หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นชื่อนะฮะเป็นชื่อ ของ เคมีตัวหนึ่งที่ทำให้ระบบรากเนี่ย แตกแข็งแรงไม่ได้เร่งรากนะครับแต่ทำให้ระบบรากเนี่ยแข็งแรงนะครับ หรือเราจะใช้พวกยาเร่งรากก็ได้ซึ่งมีอยู่หลายยี่ห้อนะครับทั้ง บี หนึ่ง และยาเร่งรากมีอยู่หลายยี่ห้อนะครับแล้วแต่เราจะใช้นะครับหาซื้อได้ตามร้าน เคมีภัณฑ์ร้านขายปุ๋ยขายยาทั่วๆไปนะครับ ก็แต่ละยี่ห้อก็ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเห็นว่าผม ทำปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การใส่กระถางกลมเนี่ยจะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ต้นไม้จะมองหน้าไหนก็ได้นะครับเรามองไม้พอวางไปแล้วเนี่ยจะมองหน้าไหนก็ได้ก็จะดูสวยงามนะฮะ อันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับซึ่งกระถางพวกนี้ นะหาซื้อได้ตาม ร้านขายของมือสองของญี่ปุ่นนะครับจะมีอยู่โซนหนึ่งเขาจะวางถ้วยชาถ้วย แก้วเหล้าสาเกชามเซรามิกต่างๆถาดอะไรพวกนี้นะฮะไปหาซื้อได้ส่วนราคาเนี่ยก็แล้วแต่ร้านนะฮะไม่แน่นอน นะครับ เราจะมาทำใส่บอนไซก็ได้นะครับก็ดูน่ารักนะครับหรือทำขายก็ยังได้นะครับ แล้ว เป็นการ สร้างรายได้พิเศษให้เราได้ด้วยนะครับก็ไปหาซื้อดูนะครับแล้วก็ขั้นตอนการเจาะไม่ยากส่วนกระถางเนี่ย มันอยู่ที่เราดีไซน์หรือรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ส่วนต่อไปมีกระถางอีกใบหนึ่งที่ผมได้มาจากร้านเซรามิกของญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะร้านขายของมือสองครับ คือ ตรายังอยู่เลยนะครับ ยี่ห้อยังอยู่เลย ยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมเห็นรูปร่างเขาแปลกตาดี ออกทรงโมเดิร์นนะครับ แล้วก็ดูมีศิลปะดีนะฮะ ผมก็จะลองมาใช้ประยุกต์ใส่ต้นบอนไซดูนะครับ นี้ผมได้กระถางมาแล้ว เดี๋ยวจะทำการเจาะต่อไปนะครับ ด้านนอกจะเจาะลำบากนะครับ ผมก็จะเจาะด้านในนะฮะ แล้วก็ใช้ผ้ารองช่วยครับ อันนี้กระถางค่อนข้างใหญ่ ผมจะลองเจาะดูสักประมาณสองรูนะฮะ สองรูเพื่อช่วยในการระบายน้ำได้ดีนะครับส่วนที่เจาะออกมาได้นะครับ ผมจะไม่ทิ้งนะครับ ผมจะติดกาวร้อนนะครับ ใช้กาวร้อนติดเพื่อทำเป็นขาของกระถางนะครับ การที่พื้นเรียบแบบนี้นะครับ พื้นเรียบแล้วเราวางอยู่ปลูกต้นไม้อย่างนี้นะฮะ น้ำจะไม่ระบายออกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำขาของกระถางด้วยนะครับ บางครั้งเราบอกว่าเราเลี้ยงต้นไม้ทำไมถึงตายนะครับ พวกนี้จะเป็นสิ่งที่เรามองข้ามนะฮะ อันนี้พื้นเรียบนะฮะ ไม่มีที่ระบายน้ำได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขาเดิมที่เราเจาะออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็จะใช้กาวร้อน เจาะเพื่อติดขาเพื่อให้ขาลอยออกมานะฮะเราก็จะได้ขาของกระถางไปด้วยนะครับทิ้งไว้สักครู่กาวร้อนก็จะแห้งนะฮะ เพราะกาวร้อนแห้งเร็วนะครับ ก็จะได้ขากระถางแล้วนะฮะ ช่วงที่เราวางกระถางก็จะลอยขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่พื้นไม่ติดนะครับ ก็จะทำให้น้ำระบายได้ดีนะฮะ ส่วนรูปทรงกระถางเนี่ยผมมองดูว่ามันดูเป็นทรงเลขาคณิตดูอาร์ตดีนะครับ เราก็มาทำใส่ต้นไม้ได้นะฮะ ลองประยุกต์ดูนะครับที่ไม่จำเป็นต้องเป็นกระถางบอนไซ เป๊ะๆนะฮะ ตัวนี้เป็นม่วงเจริญนะครับที่ผม อยู่ในกระถางเพาะชำลองเดิมใส่กระถางบอนไซอยู่นะฮะ แล้วก็ อยากได้ความแปลกตาดูนะครับก็ลอง จะลองมาใส่กระถางใบ ที่เจาะเมื่อสักครู่ดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ก็ดูอาร์ตดีนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปลูกจริงแล้วล่ะครับ ต้นตัวอย่างนี้คือต้นม่วงเจริญนะครับซึ่งผมทำการดัดเอาไว้อยู่ในกระถางอยู่แล้วนะฮะแต่ อยากได้ความแปลกตาออกมานะฮะก็เลยลองมาใช้ กระถางทรงนี้ดู ผมก็จะทำการปลูกนะครับ ต้นนี้เป็นต้นม่วงเจริญนะฮะต้นในตัวอย่างนี้เป็นต้นม่วงเจริญที่ผมดัดทำทรงเอาไว้แล้วใส่ในกระถางบอนไซไว้แล้วแต่ว่า อยากได้ความแปลกใหม่นะฮะ ก็ ลองใส่ในกระถางนี้ดูนะฮะซึ่งเป็นกระถาง ที่ดัดแปลง มาจากเซรามิกของญี่ปุ่นนะฮะ หาได้ตาม ร้านมือสองทั่วๆไปนะครับแล้วแต่ จินตนาการแล้วแต่ความคิดของแต่ละท่านนะฮะอันนี้ผมก็ลองลองใส่ดูก็ ก็ดูแปลกตาดีนะฮะดูแปลกตาแล้วก็ ดูไม่ ซ้ำกับกระถางทั่วๆไปนะฮะอันนี้อยู่ที่จินตนาการหรือความต้องการของเรานะฮะว่า เราจะทำออกมาในรูปแบบใดนะครับ นี่ก็ได้รูปแบบคร่าวๆออกมาแล้วนะฮะ ก็ตัดแต่งเล็กน้อย เพื่อให้เข้ารูปทรง ก็ได้ต้นไม้แปลกๆอีกหนึ่งต้น ดูแปลกตาดีนะครับ อันนี้ความชอบก็อยู่ที่แต่ละบุคคลนะฮะอยู่ที่จินตนาการนะครับอันนี้คือจินตนาการนะฮะว่าเราจะลองทำอย่างไรนะฮะ เมื่อทำมาได้แล้วก็ ลองปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับต้นไม้นะฮะ ให้เข้ากับรูปทรง นะฮะ ก็เป็นการ ปลูกต้นไม้ในกระถางเซรามิก มือสอง ของญี่ปุ่น แบบง่ายๆนะครับ ซึ่ง หลายๆท่านนะครับก็ มาเจาะและทำขายก็มีนะฮะไปวางขายนะผมเห็นวางขายอยู่ทั่วไปตามร้านขาย ต้นไม้นะฮะหรือไปปลูกไม่ใช่เฉพาะบอนไซนะครับอาจไปปลูกอย่างอื่นก็ได้ปลูก กระบองเพชรก็ได้หรือไปปลูกพวก ไม้ใบเล็กๆก็ได้นะฮะ ก็ดูน่ารักดีนะฮะอันนี้เป็น กระถางเป็นถ้วยชาของญี่ปุ่นนะครับ แล้วเรานำมาเจาะรูนะฮะอันนี้ สามารถทำเล่นได้ ทำขายได้ในราคาไม่แพงและดูดี นี่เป็นตัวอย่างนะครับของการหากระถางบอนไซเซรามิกแบบง่ายๆนะฮะที่ ทำแล้วคล้ายๆกระถางญี่ปุ่นกระถางจีนหรือกระถางเซรามิกที่เรามองเห็นกันในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับอันนี้อยู่ที่จินตนาการแล้วก็อยู่ที่ การไปหาสรรหาวัตถุดิบนะครับซึ่งวัตถุดิบหาง่ายนะฮะตามร้านกระถางมือสองหรือ ตามร้านของญี่ปุ่นมือสองทั่วๆไปนะครับ เราสามารถทำขายทำเป็นอาชีพ ขายเป็นงานอดิเรกขายเป็นรายได้เสริมก็ได้นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราสามารถ ลองทำดูได้นะครับ มีหลายๆคน ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างจะมีคนหลายๆคนมาบอกว่าเราทำไม่ได้หรอกนะครับอย่างแรกนะครับที่เขาบอกว่าเราทำไม่ได้ก็คือ เขามองว่าเขาทำไม่ได้หรือความสามารถเขาไม่พอหรือเขามองว่าความสามารถของเราไม่พอนะครับบางครั้งการทำไม่ได้ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าท้อแท้นะครับคำนี้อย่าไปใช้นะครับ ทำได้ครับทำได้มากได้น้อยไม่รู้รู้แต่ว่าเราทำได้เราทำได้ทำได้ทุกอย่างนะครับ ส่วนผลสำเร็จ มันจะมาจากการที่เราลงมือทำครับ ถ้าเราไม่ได้ทำผลงานไม่เกิดความสำเร็จไม่มาแน่นอนครับ คำว่าทำไม่ได้สำหรับผมไม่มีครับทำได้มากได้น้อยอยู่ที่เราลงมือทำครับ สวัสดีครับ